สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ท้องหน้าคือเก้าพี่น้องจ้า มาหาเลาะสวนก่อน สวัสดีปีใหม่นะคะ ยังบ่ฮอดปีใหม่พี่น้องจ้าอีกสองสามมื้อ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาส้มสวนเบโจดูบนห่างหาย ห่างหายไปหลายมื้อ มาดูคืบหน้าสวนเบโจก่อนพี่น้องจ้า ช่วงนี้ก็คอยอัมบอน เก็บบรรยากาศบ่ค่อยได้ดอก เพลงหลายพี่น้องจ้า ค่ะอันเพราะว่าหน้ามนิสาอยู่ใกล้บ้าน นามนิสาอยู่ใกล้บ้าน เพลงมันเยอะ มันเก็บบรรยมันจอบเอา จอบเก็บบรรยากาศเอา เพลงมันหลาย ถึงสวนแล้ว ถึงสวนยายโจแล้วพี่น้องจ๋า อ๋อมากอันนี้ฮะ ไปตลาดบ่มือนี่ เบิ้งผู้มักสกอตใหญ่แล้วเนี่ย มักสกอตแกงใส่หน่อไม้หนึ่งกินกับป่าพี่น้องจ้าแซ่บ ผู้ใดบ่เคยเห็นมักสกอตเด้อบ้านมนิสาฮ้องมักสกอต คือบ่ผสมสัตว์ตัวนี้มันดอกบานแล้วนี่ บ่ได้ผสมบ่มันติดเองบ่ บ่ นึกว่าผสมคืออัน มักอื้อนี่ บ่ ผักกาดขาวงามเหมือนเดิม อ๋อ มักสกอตหลายล่ะ โมเมนต์มันสิแก่ละบ่ตัวนี้ฮะ คือดอกมันหลุดล่ะ หางมันหลุดแล้วนะ บ่มีหน่อไม้แกงใส่เนาะสิซื้อจากยี่สิบบาทเนี่ย บ่ได้กินดนล่ะ หมากสกอต ฮะ มือเฮือนงานก็เอาไปใส่บ่ ก็ฮันระเบ้อจะแกงใส่มักสกอตเป็นตาแซ่บ อ๋อ มักสกอตหลายละไปไปตลาดรถมือเนี่ย หมากสกอตหมากสกอต พอดีกินละเบ้อนี่เนาะ เบโจตัดซ้ำนี่แล้วอ่ะ ตัดซ้ำนี่บ่ หรือว่าใหญ่กว่านี้อีก
ตัดซ้ำนั่นแล้วเพราะเจ้าเพราะว่ามันน้อย
บ่ อืม ห่อคักแถวบ้านนี่เห็นอยู่บ่นี่ ห่อแล้วห่อแล้ว อืมแน่นอักตักเลยบัดทีนี้ แน่น แน่นเปี้ยเลยบัดทีนี้ห่าน
มันแก่แล้วมันสิเป็นดอกอะไรเจย
เอ้ามันเป็นดอกอยู่หรอผักกาดขาว
อันนี้
เออเนาะแมน มันยอด
ตัวใดมันบ่ห่อ
เออตัวใดมันบ่ฮ้อนเป็นดอกแล้วนี่ เป็นเม็ดเม็ดล่ะ ก็สร้างดอกเบโจก็เอาพันธุ์มันไว้ละบางทีมันออก เก็บอันใดมันบานก็เอาพันธุ์มัน อืมเบิ่งนี่ แน่นตึบเลยพี่น้องจ้า ลกไปขายรถ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พอดีแล้ว คนมาตกรุงเทพหลายแล้วได้มื้อนี้ฮอดยามมื้อเช้านี่รถตู้แล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่อยู่ มื้อแลงเขาก็ไปจ่ายตลาดแล้วมื้อแลง มื้อแลงกับมื้ออื่นนี่มื้อฮื้อนี่คนหลายแล้วได้นี่ อ๋อนี่เด้นี่ใหญ่ล่ะซ้ำนี้แล้ววะ เก็บฮะ มันหาหลายรุ่นเนาะ พี่น้องจ้านี่มักสกอตนี่หน่วยบากใหญ่ เก่งสนไม้หวานหวาน หมากสกอตค่ะผู้ใดบ่เคยเห็นพี่น้องจ้า หมากสกอตพี่น้องจ้าหน่วยบักใหญ่ ฮ้องคือกันอยู่บ่เนาะ กินตัดได้ละซ้ำนี่ซ้ำนี่แกงเส้นไม้แซ่บเด้นี่ นี่อ๋อมันติดงามแปลว่ามันมักหน้าหนาวได้นี่เนาะ มันหนาววังหนึ่งนี่ฮะพักงามงามแม่ วงผู้ต้นนี่ก็ได้ดกแท้ ว่างหาว่ามันบ่เป็นบ่เป็น ว่างก่อนมันสิหนาวอาทิตย์หนึ่งค่ะ อ๋อ ดกบัดที่นี่ฮะอากาศมันหนาว มันจับล่ะ โหผักกาดขาวก็ห่ออุปุอยู่ ผักมันมักหน้าหนาวเนาะ ของยายก็งามนี่ ผักสลัดห่อน่ะก็งามแท้ นี่ งามแท้ ผักสลัด อืมแน่นล่ะ ห่อละมันหนาวมันก็เลยห่อ นี่ โห มักอันข้าวโพดยังหักบ่ได้บ่ เอาทางพุ่นเดที่ปลูกก่อนค่ะ ข้าวโพดก็ยังหักบ่ได้ บ่ทันขายปีใหม่เลย อ๋อดอกมักสะกอตหลายแท้เนาะ เรื่องเออเหออยู่ มากอนาซุกแหละ มักกะทัน
หนาว
เอามักกะทันอันนี้มันบ่ได้ซุกเหลืองได้มันซุกดิบได้มักกะทันอันนี้ฮะ มักกะทันนมสดนี่ฮะ ป่าข้าวโพดไปโจพี่น้องจ้าเบิ่งโลดเพิ่นต้มขายเนี่ย ต้มขายบ่ต้มก็บ่ได้ขายซุมื้อนี่ฮะ คนมักสบายแล้วได้ซุมื้อนี่ได้ อ๋อมันสุกไปโจมันจนกินได้ล่ะมันคือล้นซะหน่อยน่ะ
นอนมันเน่า
บ่ มากกระทันอันนี้มันบ่ได้สุกเหลืองเด้อมันสุกดิบ มันกินได้แล้ว ป้าหน่วยบักใหญ่บักใหญ่นี่จนใส่องค์ลุองค์ลงล่ะ กินได้แล้วกินได้แล้วเฮ้หน่วยนี้แห้งเต็กเหลืองล่ะ เหลืองแล้วมันสิบ่กรอบเลยมากระทันอันนี้ฮะ เพราะว่าเขากินอัน ซุกจะอันนะมันเขากินดิบซุกแบบดิบๆค่ะ อ๋อมากระทันสองต้นเลยฮะดกแถวบงพู มนเข้ามาพี่ดูอ๋อบงพู มันหนาวก็มี มันหนาวดากมันหนาว สุกแล้ว
เน่า
อืมกรอบแท้ไม่หนาวกันละ กินได้แต่จุกมัน อืมมันสุกแล้วอันนี้เล่มกินได้ละผูจนอันนั้นละจนใส่ละ มากระ
เออเจ้าของมันกำลังมา
ป้าต้นนี้ฮะเออกินได้ละไปโจ้ต้นนี้ก็ได้
มันเกี่ยวกับ
โห สุกแล้วอันนี้เออมันกินได้แล้วแบบนี้ฮะฮะ
อืม
นะ ผูกกินได้บักหลายหนึ่งอ๋อ เพิ่นเอาไว้แล้วมันสิ หนอนสิมาเข้าเพิ่นมาฮอดแล้วบ่เจ้าของมันฮะ
กำลังมา ถูกขาด
ฮะฮอดผู้ผ่านล่ะฮะ ป้าหน่วยนี่ฮะเต็มอุ้มเลย เจ้าของเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้าลักกินบ่ได้ดอกให้เจ้าของเพิ่นมาก่อน นี่หน่วยนี่ฮะแม่งหน่วยนี่ฮะถ้าบีบแบบนุ่มๆนี่
เออขนาดนั้นมันบอก
อืมแม่งเข้า
บ่มีหัว
อืมมีแต่หน่วยอ๋อมีแต่หน่วยใหญ่ๆฝรั่งฝรั่งว่ะ มากอัน อันนั้นนมสด เอาไปโจลงเสือหรอบ่ ลงเสือละ เฮ็ดอันนี้ ปลูกซ้ำเนี้ บ่ ลงเห็ดเฟืองพี่น้องจ้า ไปโจเปิดห้องเขาเนี่ยเด้อ เปิดเห็ดเฟืองค่ะ ป้าเห็ดเฟืองเพิ่นปลูกสองอันแล้วพี่น้องจ้า สวนเบโจ สวนเบโจเพิ่น อย่างละเล็กอย่างละน้อยคือกันป้ามักเพชรต้นนี่ฮะนะ พริกพวงเหมือนคุณยายเลยป้า พริกเบโจดกๆนี่ อืมพริกพวงคือบ่ปลูกหลายๆสะ หรือว่าปลูกหลายมันบ่เป็นบ่ ป้าพริกพี่สังคือดกแท้อันนี้ หากกระปลูกปีนี้ละวันนี้ ฮันดี มันเก็บได้หลายได้ดึงพ่วงดึงพ่วงเลย
เราเห็นมันแปลกดี
เออของยายฮะมีแต่แบบนี้ระเบิดอยู่สวนฮะ
ครับอายุมันยืนน่ะนะ
อืม ต้นบักใหญ่บักใหญ่นึงก็ยังบ่ได้ตาย
ไม่กิน
บำรุงเอาเต็กของยายฮะ บักพริกพวง
บ่ได้ซื้อจะใครนะ
โอ้ยอันนี้กันยังเหลือฮอดกินพุ่นนี่ มันดก ปลา พริกพวงเหมือนคุณยายพี่น้องจ๋า ดกคือกันดกคือกัน ดกคือกัน เบิ่งนี่ ปลาต้นใดต้นใดก็เบิ่งโห คักค่ะ เบิ่งโห พริกเบโจ พริกพวงของคุณยายเบโจเอามาปลูก เบิ่งนี่ คัก ต้นนี้สุกแล้วนี่ ปลาคักแท้ กำลังลงเชื้อเห็ดฟางเห็ดเฟืองพี่น้องจ้าเบโจลงเชื้อเห็ดเฟืองล่ะ เดี๋ยวจะพามาดูตอนเบโจเปิด สะอ่อนมากอันนี้แล้วสะอ่อนมากกระทันนมสดนี่ล่ะ นี่สร้างคือปลูกได้ดีแท้ อืม เบิ่งพอ พี่ลึกแล้ววะ เบิ่งพอ อืม ของมนิสายังไม่ได้ไปเบิ่งอยู่จักใหญ่ซ้ำนี่ละบ่ ป้อหน่วยนี่ฮะนะ ของมนิสาก็มีคือกันพี่น้องจ้าตอนมันยังบ่สุก บ่ได้ไปเบิ่งอันอาทิตย์สองอาทิตย์ล่ะเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวมาแล่งก่อนสิพายางเลาะ หาก็มีเวลางานหากันแล้ว งานบุญลุงเพิ่งเสร็จพี่น้องจ้ายังบ่ได้พาเลาะสวนเลย เออ นี่
บอมแล้วอันเอาเป็ดไปขายให้เขา
แล้วจับมือได้ป้าสุกกินได้ละนี่
เอาเห็นแล้วขี้
กินได้กินได้กินได้โอ้ยต้นนี้กินได้หลายละ มีแต่คนสร้างมีแต่คนสร้าง เฮือนเบะนกก็สร้างเฮือนเจ๊ปานี่ก็สร้าง เป็นหัวอยู่บ่
นกไหน
นกแก้วหั่นเด้ นกนกหั่นเด้ เป็นหัวอยู่บ่
เห็นสองหัว
คำเพิ่นว่าอันคำเขาสั่งก็ตังอันบุญโพพูนผู้พัดเพิ่นยากก็เลยบ่ได้จับ เราจับไปบ่มื้อเช้านี่บ่
อืม
มีตัวผู้สั่ง ถ้าเบิ่งรถเหมือนแหลงนี่ลงเป็ดลาผัดฟักหลาย อืมเป็ดฟักหลายเราบ่อยากจับ สิจ้ะ โอ
เนี่ย้
ใหญ่สุดละเบิดนี่ฮะ ที่ดินมันแข็ง
มันบ่เป็นหัววะ
มันแตกเคือบอยู่ได้ล่ะ
เป็น
แต่เขิบของบ่ใหญ่
แต่คนสั่ง
บ่ เอาเขาบ่บอกเขาเขาสิคุดของเขานี่ไผสั่งเดี๋ยวนี้
ก็เดินแล้วก็ถามอยู่
โอ้ของยายแต่เขิบมันยุมันยะอยู่
ก็เดินถ้าเกิดว่า
ไปเบิ่งอันผักกาดขาวทางพุ้นก่อน